สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้พัฒนาทักษะ และก็เรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับโดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้ไปพัฒนาทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะใช้ในงานอดิเรกนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับ ตอนนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
เดี๋ยวนี้เวลาที่เราพูดคุยกันเรื่องในเชิงแข่งขัน ว่ากล้องใครจะดีกว่ากัน นอกจากราคาและยี่ห้อแล้วคำว่ากี่ล้านพิกเซลมักจะเป็นบทสรุปของการพูดคุย แล้วจำนวนพิกเซลหรือความละเอียดของภาพเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วความสามารถในการรับภาพได้ละเอียดมากน้อยของกล้องนั้น เกิดจากอุปกรณ์ใด เราจะไปไขข้อข้องใจกันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของเซ็นเซอร์และความละเอียดของภาพกันนะครับกับวิทยากรของเรานะครับ อาจารย์ชวานครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้พูดถึงในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วย วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันครับ
นิดหนึ่ง
ตัวเซ็นเซอร์นี่มันคืออะไรคือเซ็นเซอร์เบลอๆแบบในภาพยนตร์อย่างนี้นะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คือเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์
ครับ
ที่มาแทนฟิล์มนะครับ มันคือตัวรับแสงนั่นเอง
อืม อ๋ออันนี้เราพูดถึงในตัวของดิจิตอลกล้องดิจิตอลนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฟิล์มเนี่ยก็คือทำหน้าที่รับภาพ
ครับ
นั้นเซ็นเซอร์ก็เหมือนกับฟิล์ม ก็คือทำหน้าที่รับแสง
อืม
คือบันทึกภาพนั่นเอง แต่ว่าเมื่อก่อนฟิล์มเนี่ยรับแสงปุ๊บบันทึกในตัวเอง
ครับ
แต่เซ็นเซอร์บันทึกตัวเองไม่ได้
ครับ
เซ็นเซอร์รับภาพปุ๊บเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้านะครับสัญญาณไฟฟ้านั่นแหละครับจะถูกส่งไปบันทึกอยู่ใน
ครับผม
Memory Card
ก็คือบันทึกไปเป็นไฟล์ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวเซ็นเซอร์คือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแสงเป็นอิเล็กตรอนเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับ
อุ๊ยโอ้โฮ อ๋ออย่างงี้นี่ถือว่าเซ็นเซอร์นี่เป็นอุปกรณ์สำคัญในกล้องดิจิทัลเลย
ครับเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในกล้องเนี่ยนะฮะมันคือพอเรากระจกเด้งขึ้นปุ๊บเนี่ยในรูปนี้เราก็จะเห็นว่ามี
ครับ ครับ
มีนี่ฮะตัวนี้คือกระจกสะท้อนภาพนะครับแล้วก็
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์
อ๋อ ตัวกระจกก็คือขาวๆที่อยู่ตรงกลางกล้องนะครับ
ใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูในของจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า
ครับ
เราสามารถเช็คได้ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นปกติมันจะอยู่หลังกระจกสะท้อนภาพ
อืม
นี่กระจกสะท้อนภาพอยู่
ครับ
เห็นไหมฮะพอกระจกสะท้อนขึ้นปุ๊บมันจะมีชัตเตอร์อีกบางหนึ่งคอยเปิดปิดให้แสงตกลงบนเซ็นเซอร์
อ๋อครับผม อ๋อ ครับ เออครับผม
ทีนี้ตัวสำคัญของเซ็นเซอร์ที่นะครับ ก็คือว่าเรื่องของความละเอียดของมัน
ครับ
นะครับเนี่ยผมจะอธิบายนี้ฟังนิดหนึ่งก็ได้ครับว่าปกติเราซื้อกล้องเนี่ยนะครับตัวเซ็นเซอร์จะเป็นจุดขาย ความละเอียดของภาพจะเป็นจุดขาย
ครับ
ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ แปด ล้าน เซ็นเซอร์ตัวนี้ สิบสอง ล้าน เซ็นเซอร์ตัวนี้
อืม
สอง ล้านเองอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้เซ็นเซอร์ที่มี resolution เยอะๆคำว่า resolution คือความละเอียด ความละเอียดเยอะๆ ก็คือจำนวนพิกเซลมันเยอะๆ
ครับผม
นะครับ เราก็จะได้ภาพที่มีความคมชัดสูง
ครับ
ถ้า
ประโยชน์คืออะไรครับอาจารย์
คือเวลาเราไปขยายใหญ่
อ๋อ ครับ
เราก็จะได้ภาพที่ใหญ่ขึ้น เช่นถ้าเราใช้กล้องแค่ สอง ล้านพิกเซล เราก็จะ print maximum มันอยู่ที่ประมาณสี่คูณหก
ก็ประมาณภาพจัมโบ้
นะครับใช้ประมาณ หกล้านก็ประมาณ
ครับ
เอ สี่
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ถ้า สิบสอง ล้านก็จะสูงขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ล้านก็จะได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดขึ้นกับจำนวนพิกเซลที่อยู่ในรูป
อือฮึ ครับ
นะฮะพิกเซลมาจากไหนครับ พิกเซลก็คือย่อมาจากคำว่า picture element เป็นส่วนเล็กของภาพที่เล็กที่สุดก็คือหนึ่ง
อือฮึ
ช่องตารางเนี่ยนะฮะที่รับแสงเนี่ยก็คือหนึ่งพิกเซล
อืมครับผม
เรานับจำนวนพิกเซลเอานะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือว่าเวลาเราไปซื้อกล้องเนี่ยนะครับ กล้อง compact ที่ครั้งพูดครั้งที่แล้วจำนวนพิกเซลมัน หก ล้าน
ครับ
แต่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ จำนวนพิกเซลมัน หก ล้าน เฮ้ย ความละเอียดมันเท่ากัน แสดงว่ารูปมันจะต้องคุณภาพมันเท่ากัน
อืม
นะไม่จริงนะครับ
ครับ ต่างกันตรงไหนอาจารย์
ส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าดูสไลด์อันนี้นะครับ
ครับผม
จะก็จะเห็นว่ากล้อง compact เนี่ยนะครับไซส์เล็กๆเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือขนาดของฟิล์ม
ครับผม
นะครับขนาดของฟิล์มนะครับคือฟิล์ม สามสิบห้ามิลลิเมตรเพราะฉะนั้นกล้อง compact ทั้งหลายเนี่ยสมมติว่ากล้องตัวนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมา ห้า ล้านเนี่ยเซนเซอร์มันจะเล็กนิดเดียวแค่นี้เอง
อืม
ขณะที่ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยหกล้านเนี่ยประมาณขนาดนี้นะครับแต่ถ้าอันนี้เรายังไม่เรียกว่า full frame
ครับ
จะอาจจะไปเจอคำว่า full frame อีกครั้งหนึ่งก็จะมีกล้องบางตัว ซึ่งคำว่า full frame ก็คือเซนเซอร์ของเขาเนี่ยใหญ่เท่ากับฟิล์ม
ครับ
เราจะเรียกตัวนั้นว่าเซนเซอร์นั้นว่ากล้อง full frame เช่นกล้องตัวนี้เป็นกล้อง full frame
อา
เช่น ห้า ดี อย่างนี้
อา ทีนี้ความแตกต่างน่ะอาจารย์มันคืออะไรครับ เซ็นเซอร์เล็ก ๆ กับใหญ่ ๆ นี่
พอจำนวนพิกเซลมันอัดแน่นเข้าไปอยู่ในเซนเซอร์ไซส์เล็กๆ ใช่ไหมครับเซนเซอร์มันจะเหลือไซส์เล็กนิดเดียวประมาณ
ครับ
สองถึงสาม ไมครอน ไมโครเมตร
อือฮึ
ไมครอนก็คือเศษหนึ่งส่วนล้านเมตรหนึ่งไมครอนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเล็กมาก เล็กมากเพราะฉะนั้นมันเวลาไซส์เล็กที่ดูไซส์ใหญ่อย่างนี้ เวลารับแสงเนี่ยไอ้ไซส์เล็กเนี่ยประสิทธิภาพการรับแสงเนี่ยมันจะต่ำมากเมื่อเทียบกับไซส์ใหญ่ กล้องตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ไซส์พิกเซลไซส์ไซส์นี้
อ๋อ
แต่อีกกล้องหนึ่งหกล้านนี่หกล้าน อันนี้ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นใหญ่กว่ามันรับแสงได้เยอะกว่า ความสวยงามของภาพประสิทธิภาพการรับแสงมันจะดีกว่า โทนการไล่โทนก็ดี แล้วก็ noise ก็คือสัญญาณรบกวนของภาพเนี่ยในตัวนี้ก็จะน้อย แต่ตัวนี้ก็จะเยอะ
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเรากล้องเล็กมาเนี่ยนะครับถ่ายที่
ม
ไอ เอส โอ speed เนี่ยนะครับ สี่ร้อย เทียบกับกล้องตัวนี้
ครับ
อันนี้จะเห็นเป็นจ้ำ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 เม็ดสีเลยนะครับ กล้อง compact แต่ตัวนี้แทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนื้อไฟล์มันสวยกว่าเยอะ
อืม ครับ
นะครับ ความงามของภาพเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับ resolution อย่างเดียว
อืม
ขึ้นกับปัจจัยอื่นๆพ่วงต่อด้วย นั้นเซ็นเซอร์เนี่ยเวลาเลือกเนี่ยต้องระวัง
โอ้โฮ โอ้โฮแล้วทีทีนี้จะไปเลือกยังไงอาจารย์
นะครับ อย่าโดน
เซ็นเซอร์นี่
ทีนี้ฮะทีนี้ในการตลาดปัจจุบันเนี่ยผู้ผลิตกล้องเนี่ยเขาพยายามทำพิกเซลเยอะๆเยอะๆเพื่อมาแข่งกันให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกพิกเซลเยอะ
ครับ
เพราะว่าคิดว่าดีกว่า
ครับ
มันไม่ได้ปัจจัยนี้ไม่ได้ปัจจัยเดียวเนี่ยใช่เพราะฉะนั้นเวลาซื้อกล้องเนี่ยให้ดูว่าเหมาะสมกับการใช้งานเซนเซอร์เนี่ยคือถ้าเราซื้อ
ไม่ใช่ปัจจัยเดียวใช่ไหมครับ?
หก ล้าน หก ล้านเนี่ยอาจารย์บอกว่าเออปริ้นได้ประมาณ เอ สี่ เออถ้าเราปริ้นไม่เกิน เอ สี่ เราก็ซื้อ หก ล้านก็พอ
ครับ
นะครับสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะปริ้นทำรูปเป็นเน็ตซะส่วนใหญ่ไฟล์ สอง ล้านก็พอ แต่บางทีเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปนะครับเรามักจะเผื่อขอบบนไว้บ้างเพื่อเอาไป
อืม
crop ใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนพิกเซลที่เลือกใช้เนี่ยควรจะเยอะกว่าที่เราใช้งานจริงเล็กน้อย เช่น เราคิดว่าเราจะปริ้นใหญ่สุดก็คือ เอ สี่ เพราะฉะนั้นซื้อประมาณ แปด ล้านก็พอ
อือฮึ
นะครับเผื่อไว้ หก ล้านนี่คือดีแล้ว แปด
ครับ
ล้าน แต่กล้อง compact เดี๋ยวนี้ไป สิบสอง ล้าน สิบ ล้าน สิบสอง ล้านมีแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นนะพิกเซลเยอะนี่ไม่ได้ว่ารูปเราจะดี
แต่ compact นี่มันก็ลงที่ไซซ์ด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
นี่อาจารย์พูดเรื่องเซ็นเซอร์เลยทำให้ผมได้ไปฉุกคิดครับ เพราะว่าผมมาซื้อกล้องมา สอง ตัว เป็น compact เหมือนกัน
ครับ
ตัวหนึ่งจะใหญ่กว่า แต่ว่าพิกเซลจะน้อยกว่าประมาณ หกล้าน
อืมอ่า
แต่อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ซื้อมากล้องเล็กนิดเดียวแต่ว่า สิบ กว่าล้าน สิบ ล้านพิกเซล ภาพที่ สิบ ล้านพิกเซลนี่ออกมาไม่ค่อยสวยสู้
อ่า มันไม่ได้ไม่ได้แบบทุกอย่างไงครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่เซ็นเซอร์อย่างที่อาจารย์เล่ามาจริง
ใช่ครับ ใช่ครับขนาดของตัวพิกเซลที่อยู่ในเซ็นเซอร์เนี่ยสำคัญ
ๆ ด้วย อ๋อครับผม
ไม่ใช่จำนวนขึ้นกับความใหญ่ของมันด้วย
เออ เพราะ เพราะผมยังคิดอยู่ เอ๊ะ สิบ ล้านพิกเซลมันน่าจะถ่ายมาได้สวยกว่าห้าล้านนะ
นะครับพอดีมีตัวอย่างให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับคือกล้อง
ครับได้ครับ
compact เนี่ย เวลาเซ็นเซอร์เราใช้เห็นไหมฮะ ทุกอันเนี่ยมันจะมีขนาดโตไปเรื่อยๆ ตามไซส์อย่างนี้เขาบอกว่าไซส์เซนหนึ่งต่อสองต่อสามนี่เป็นชื่อเวลาเราดูสเปคกล้องเนี่ย
อือฮึ ครับ
ให้เช็คที่นี่นะครับ ถ้าตัวหารเห็นไหมตัวหารเราน้อยเซ็นเซอร์มันจะใหญ่ขึ้น
อะฮะ
เออแค่นี้เองเป็น trick ให้ให้ดูไปดูสเปคกล้องปุ๊บ
ดูเลขตรงไหนนะครับอาจารย์?
ตัวหารเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตัวหารตัวนี้จะจะเยอะกว่า สองจุดเจ็ด
อ๋อครับผม
หนึ่งต่อสองจุดเจ็ด นะครับมันก็จะใหญ่
อะฮะ ครับ
นะอาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ
ครับผม
หนึ่งต่อ สองจุดเจ็ด นิ้ว อันนี้ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดแปด อันนี้ สองต่อ สาม คือผลรวมของมันเนี่ยบอกว่าตัวเลขเยอะกว่าคือเซ็นเซอร์มันจะใหญ่ขึ้น
อืม
ในของกล้อง compact นะครับ
ครับผม
สำหรับ ดี เอส แอล อาร์ แล้วเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยสตาร์ทที่ หก ล้านอยู่แล้ว
ครับ
รุ่นเก่า หก ล้าน ปัจจุบันนี้ แปด ล้าน สิบ ล้าน เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานแน่นอนนะครับสบายใจได้ซื้อปัจจุบันนี้ตัวเซ็นเซอร์ไม่ใช่ปัจจัยหลักละ
อืม ครับ
ว่า resolution ถึงไม่ถึง มันอยู่ที่ noise ต่างหากของเซ็นเซอร์ในการที่เราจะพิจารณาเลือกซื้อกล้อง
อืม ครับ
นะครับ
ครับผม ทีนี้ผมได้ ได้ ได้ศึกษาข้อมูลมาบ้างนะครับ ได้ ส ได้ทราบมาว่าเซ็นเซอร์บางตัวในกล้องบาง บางยี่ห้อเนี่ยครับ จะมีระบบ เขาเรียกว่าระบบสั่นเอาไว้ด้วยอาจารย์
อ่าใช่
อันนี้มันมีประโยชน์หรือว่า
คือเขาเรียกว่า anti shake นะครับ
ครับ
ก็คือสั่นเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยถ้า shutter speed มันต่ำมันไหวมือหรือเราสั่นอยู่แล้วไม่มีทางนิ่งนะครับ
ครับ
เพราะนั้น ตัวเนี่ยเวลาเราสั่นไปยังไงเนี่ยถ้าเราถ่ายภาพแล้วภาพเราจะไหว
อา
กล้องก็ออกแบบว่าให้เซ็นเซอร์เนี่ยมันสั่นได้
ครับ
เพื่ออะไรครับเวลาเราสั่นมือเราสั่นขึ้นทางนี้เซ็นเซอร์มันก็สลับสั่นสลับเพื่อทดชดเชยมือที่สั่น
อืม
มันรูปที่เราถ่ายเนี่ยสมมติเราใช้ shutter speed ต่ำลงต่ำลงต่ำลงกล้องมันก็พยายามจะ compensate คือแก้ความบกพร่องให้
ครับ
ทำให้รูปเราเนี่ยนะครับนิ่งขึ้นถ่าย shutter speed ได้ต่ำขึ้น
อ๋อสงสัยผมต้องใช้รุ่นนี้บ้างอาจารย์ เพราะว่าผมมันเป็นคนชอบถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ใช่ <laughs> ไหวหมดใช่ไหมไหวเพราะมือสั่น
<chuckles> คือภาพผมอะไหว ไหวไหวเบลอหมด ครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักไปชมช่วงถามก่อนถ่ายกับอาจารย์สงครามโพวิไลกันก่อนนะครับ
อยากรู้วิธีการเก็บรักษากล้องนะคะว่า ก่อนเก็บจะต้องถอดแบตเตอรี่หรือว่าถอดเลนส์ออกก่อนไหมคะ
ท่านนักถ่ายภาพครับ เวลาที่ กลับมาจากถ่ายภาพแล้ว เราไม่รู้ว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าเมื่อกลับมาถึงบ้าน กล้องนั้นจะอยู่ในกระเป๋าก็ดี หรือจะสะพายไปโดดๆแบบนี้ที่มีสายสะพายแล้วสะพายไปก็ดีนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ทำยังไงดีนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับที่ผมอยากจะบอกให้นักถ่ายภาพทราบก็คือว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วคิดดูให้ดีก่อนว่า ในตารางการออกไปถ่ายภาพของท่านนั้นเนี่ย จะไปอีกกี่วันจะไป สมมติว่าอีกเดือนหนึ่งจะได้ไป ก็เก็บเถอะครับนะครับ วิธีเก็บกล้องก็คือข้อแรกเลยคือถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ นะฮะแน่นอนครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้ไปจะหนึ่งวันสองวันก็ดีเนี่ยความเสียหายของแบตเตอรี่ก็ย่อมมีเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะทำก็คือว่าถอดแบตเตอรี่ออกแล้วชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วไว้แล้วเนี่ยก็เก็บเอาไว้ นะฮะอย่าเก็บไว้ที่กล้องนะครับ พยายามเก็บไว้แยกต่างหากนะฮะ เอ่อเมื่อจะใช้ครั้งต่อไปสมมติว่าเดือนหนึ่งจะไปถ่ายภาพเมื่อแบตเตอรี่ออกก็ตรวจดูแบตเตอรี่นิดนึง หรือไม่งั้นก็พรุ่งนี้จะไปถ่ายภาพก็ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มซะนะครับ เพราะนั้นถอดแบตเตอรี่ออกซะนะครับไม่ไม่ต้องเก็บไว้เมื่อจะเก็บกล้องข้อที่อีกข้อหนึ่งที่หลายคนถามก็คือว่า เลนส์เนี่ยจะเก็บยังไงดี ปกติถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะครับนะฮะถามว่าต้องถอดเลนส์ออกไหม body ไว้อย่างเดียว แล้วก็มีฝา ครอบ body ไว้ บางคนก็ทำอย่างนั้นครับ บางคนก็ ถอดเลนส์ออกก็ต้องมีฝาครอบตรงนี้ด้วย ปิดหน้าเลนส์ให้สนิทนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นะ วิธีหนึ่งนะครับที่เราจะดูแลได้ดีที่สุดทั้งเลนส์ทั้งกล้องก็คือว่ามีสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าซิลิก้าเจลนะครับ สารซิลิก้าเจลเนี่ยก็เราอาจจะเอาเลนส์กับกล้องเนี่ยใส่ไว้ แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็สารซิลิก้าเจลเนี่ยเอาไว้สัก สองสามถุง นะครับ เก็บเอาไว้ให้ดีปิดให้มิดชิดนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การรักษาเลนส์การรักษากล้องดีขึ้น นะครับ อย่าลืมอย่าลืม ให้มากที่สุดก็คือว่าเรื่องแบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเวลาเก็บนะครับ อย่าให้โลหะวัตถุหนึ่งใดมาสัมผัสกับขั้วตรงนี้โดยเด็ดขาดมิฉะนั้นแล้วก็จะทำให้แบตเตอรี่ท่านเสียเร็วโดยใช้เหตุนะครับ
ครับกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ชวานกันต่อนะครับถึงในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์และความละเอียดของภาพนะครับอาจารย์ที่อยากให้อาจารย์เล่าถึงความแตกต่างของตัวกล้อง compact กับตัวเอ่อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เพิ่มเติม
ครับครับนอกจากเรื่องของเอ่อเรื่อง noise ที่
ใช่
ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยจะน้อยกว่าแล้วนะครับ
ครับผม
อีกอันหนึงก็ปัจจัยเรื่องขนาด เราเรียกว่า ratio คือสัดส่วนภาพ
ครับ
ปกติกล้อง compact เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับเราเรียกว่า สี่ต่อสาม สัดส่วนก็คือด้านยาวเนี่ยประมาณสี่ส่วน
สี่ส่วน
ด้านสูงเนี่ยสามส่วนมันไซส์เนี่ยพอ
ครับ
match match พอดีกับจอทีวี จอคอมพิวเตอร์
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเขาดีไซน์มาให้เราโชว์รูปเนี่ยถ่ายปุ๊บเนี่ยโชว์เต็มจอได้เลย
ครับ
นะครับแต่กล้องที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยสัดส่วนภาพเนี่ยนะครับจะถูกออกแบบมาเป็น สองต่อสาม
อือฮึ
คือความยาวตรงนี้ สาม ส่วน สูง สอง ส่วน เพราะฉะนั้นเราเอาไปเวลารูปไปปริ้นเนี่ยนะครับปกติถ้าเราปริ้นจัมโบ้
ครับ
จัมโบ้คือสี่คูณหก
ครับผม
เทียบได้ก็คือ สองต่อสาม มันรูปที่ถ่ายด้วย
อา
ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยนะครับเต็มเฟรมที่เราถ่ายมาไปปริ้นโป๊ะมันก็จะพอดีเลยกับสี่คูณหกแต่ถ้าเราเอา
อืม อ๋อ
สี่ต่อสาม
ครับผม
ไปปริ้นปุ๊บมีปัญหาแล้วครับ ก็คือถ้าเกิดเราปริ้นเต็มด้านยาวนะครับ
อา
ด้านบนเนี่ยด้านบนเนี่ยจะถูกตัดทิ้ง
ครับ
นะครับ ถ้าปริ้นเต็มด้านบน ด้านซ้ายก็จะเหลือขอบ
อะฮะ
ขอบอยู่อาจจะปริ้นเป็นขอบดำมาได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดแล้วก็ว่าเอ๊ะถ้าเราจะรูปไปปริ้นจากกล้องทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ ปัจจัยมันไม่เหมือนกันละ
โอ้นี่ความรู้ใหม่เลยนะอาจารย์มิน่าบางทีผมเอาผ้าไปไปล้างไปอัดที่ร้านเนี่ยเอ๊ะทำไมขอบตรงนี้ผมหายไอ้ส่วนที่ผมอยากจะโชว์มันก็หายไปด้วย
อืม ครับ เพราะฉะนั้น
อันนี้
ทางที่ดีก็คือถ้าเราใช้กล้อง สี่ต่อสามเราควรจะ
ครับ
crop ภาพให้เรียบร้อย
ครับ
เมื่อเอาไปปริ้น สี่คูณหก แค่นั้นเองครับ
อ๋อ
แต่มีนะฮะกล้องปัจจุบันนี้ถูกดีไซน์มาให้สามารถตั้งว่าให้ถ่าย สองต่อสาม ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปปุ๊บเซ็นเซอร์มัน สี่ต่อสาม ก็จริงกล้อง compact นะ แต่มันจะตัดหัวตัดท้ายทิ้ง เพราะฉะนั้นเราถ่ายรูปเนี่ยเราก็จะเห็นเต็มเฟรมของ สี่ต่อหก เพื่อปริ้นพอดีเลย
อืม
นะครับ ก็จะช่วยให้เราถ่ายรูป เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปบางทีเราเต็มเฟรมแล้วนะ เพราะว่าปริ้นลงมาหัวขาดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัญหาของกล้องได้
อาใช่ใช่ครับ อืมอัน
อันนี้ปัจจัยนี้ต้องระวังดีๆนะครับการใช้ลักษณะของเซ็นเซอร์
ครับผม ครับ
ทีนี้พอข้ามเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับอยากจะให้เน้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าปกติเราถ่ายรูปไปถ่ายรูปสี
ครับ อือฮึ
ในเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีฟิลเตอร์อยู่ สาม สี
ครับผม
นะครับ เราเรียกว่าถ่ายรูปมาปกติเวลาถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าดูในสไลด์เนี่ยก็จะเห็นว่า
ครับ
มัน capture รูปมาเนี่ยไม่ได้ครบทุกสีในหนึ่งพิกเซลหนึ่งพิกเซลเนี่ยก็จะ record แดง อีกอันหนึ่งก็เขียว อีกอันหนึ่งก็น้ำเงินตามภาพนี้นะครับ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปมาเนี่ย Data มาไม่ครบ เพราะฉะนั้นใน processing ของกล้องเนี่ยกล้องก็จะมีตัวคำนวณประมวลผลให้
อือฮึ
เอาภาพที่ไม่ครบเนี่ยมาถมนะครับ เช่นแดงเรามา ครึ่งเดียวประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียว ห้าสิบ น้ำเงิน ยี่สิบห้า อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาพทั้งหมดที่เก็บ
อืม
แล้วมันคำนวณให้กล้องมันจะคำนวณให้เพื่อถมฮะงั้นเราก็จะได้รูปเต็มออกมาอย่างนี้นะครับจากเดิมเนี่ยที่มันมาไม่เต็มมันก็จะถมให้คือเอา
ครับ อ๋อ ครับ
Data ข้างๆมาถมให้ จุดอ่อนของตรงนี้จะทำให้ภาพจากดิจิตอลเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์แบบนี้นะจะเบลอนิดๆเพราะว่า
เออ
Data มาไม่ครบ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นปัญหาอันในต่อไปว่าเอ้ยทำมาไม่ครบปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะทำให้ครบเราก็ต้องใส่ sharpness เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็สับใส่ sharpness ไปนิดนึงนะครับก็จะทำให้รูปเราชัดขึ้น
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเทคนิคในการถ่ายรูป
เป็นเทคนิคที่ ช่างกล้องเขาต้องทราบเองด้วย
นะพอเราภาพว่าเรารู้ว่าภาพของเราเนี่ยนะครับมันเบลอมาเพราะว่าเซ็นเซอร์มันเก็บ Data มาไม่ครบเราก็จะใส่
ครับ
sharpness ไปนิดหนึ่งโดยเฉพาะพวกเวลาที่เอารูปโชว์ในเน็ตอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่ sharpness ให้กับรูปเสมอเพื่อให้รูปเราดูชัดขึ้น
อื
นะฮะนี่จะเป็นเทคนิคเกิดจากเซ็นเซอร์นะ
ม อันนี้นี่รวมไปถึงกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช้ได้ทุกตัวเลยนะครับหลักการเดียวกัน
ครับ ครับผม อา
นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับมีอยู่สองแบบนะฮะ
ครับ
ใน ดี เอส แอล อาร์ ก็มีสองแบบ Compact ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า ซี ซี ดี
ครับ
นะชื่อมันคือ ซี ซี ดี Charge Coupled Device ไม่มีคำแปลแปลว่า ซี ซี ดี เรียกเรียกว่า ซี ซี ดี แล้วกัน
ครับผม
ปัจจุบันนี้เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับก็คือ ซี มอส นะ ซี มอส ที่ใช้ในกล้อง Compact Compact ที่เป็นกล้อง toy อะฮะกล้องกล้องถ่ายเว็บแคมสมัยก่อนที่คุณภาพต่ำมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ ซี มอส ถูกพัฒนาจนเริ่มทัน ซี ซี ดี ละ
เออ
มัน ซี มอส จะอยู่ในกล้องโปรซึ่งแพงๆในปัจจุบันจะเป็น
ครับ
ซี มอส ของ Nikon Canon Sony เองก็เป็น ซี มอส หมดละ มันก็เริ่มสูสีกันนะครับ
อืมแล้วคุณภาพต่างกันไหมครับอาจารย์?
นะ ทุนภาพนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ซี มอส เนี่ยจะต่ำกว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยพอการประมวลผลของกล้องเก่งขึ้นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นวิธีการลบน้อยลดเพิ่มประสิทธิภาพแสงเนี่ย
อือฮึ
ซีมอส เนี่ยทัดเทียม ซี ซี ดี แล้วนะครับคุณภาพของภาพที่ออกมานะครับถือว่าเท่าเทียมกัน
อือฮึ
นะฮะ
อืม
มีอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันมีพิกเซลเป็นเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคุยเรื่องเซนเซอร์ให้ฟังว่า
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า ตัวของฟูจิเองเนี่ยจันจะแนะนำให้เห็นนะครับฟูจินะครับจะใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เซนเซอร์แปลกมากนะเคยเห็นไหมฮะเซนเซอร์หนึ่ง หนึ่งพิกเซลเนี่ยปรากฏว่ามีตัวรับแสงอยู่สอง สองอันอันใหญ่กับอันเล็ก
ครับ
ปัญหาของฟูจินี่ในการพัฒนาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาก็เพื่อแก้ไขปัญหาว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยบางทีเนี่ย detail ที่ส่วนที่เป็นรายละเอียดของภาพส่วนที่เป็นส่วนสว่างเนี่ยถ่ายเช่นเรากล้อง compact เนี่ยไปถ่ายปุ๊บท้องฟ้าขาวๆเนี่ยมีเมฆนะแต่ปรากฏว่าขาวเวอร์หมดเลย
เออ
นะฮะศัพท์เทคนิคเราจะเรียกว่า Dynamic Range ของกล้องเนี่ย ไม่เพียงพอที่จะเก็บรายละเอียดของภาพได้หมดฟูจิ
อ๋อ
เห็นประเด็นนี้ก็เลยสร้างเซ็นเซอร์ขึ้นมาหนึ่งพิกเซลเนี่ยมีสองตัว เล็กๆอยู่ข้างในเพื่อเก็บรายละเอียดส่วนที่เป็นสว่างบ้างมืดบ้างแล้วจะทำให้โทนภาพตรงนั้นดีขึ้นนี่คือการพัฒนาเซ็นเซอร์ยุคหลังละเก่งขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วมีอีกบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท Foveon เล่าให้ฟังเป็นความรู้ว่า
ครับผม
สามารถที่จะสร้างเซ็นเซอร์เนี่ยหนึ่ง พิกเซลนะครับสามชั้นเลย คมชัดเป๊ะเลยสวยมากอันนี้อันนี้ใช้แล้วในกล้องยี่ห้อ
อันนี้
Sigma แต่ว่า
ยังไม่แพร่หลายใช่ไหมครับ
ยังไม่ใช่หลายเพราะว่าเราใช้ Nikon Canon Olympus กันเยอะ
ครับ
Sigma คมก็จริงแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องอื่นๆตามมาทีหลัง
อือฮึ
อันนี้เป็นเกร็ดให้รู้ว่าเอ้ยมีเทคโนโลยีอยู่ในโลกนะนะครับเรื่องของเซนเซอร์
ซึ่งก็คือสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นก็เพื่อที่จะลบข้อด้อยที่ว่าบอกว่าอาจารย์บอกว่าพิกเซลหนึ่งได้สีแต่ละสี
ใช่แล้ว สี สีใช่ครับแต่นี่หนึ่งพิกเซลเอาสาม
ครับผม สาม
สาม Data เลยสามสีเลย
อ่า แล้วก็เอามาภาพก็จะมี
อยู่ในนี้นะครับ
dynamic ก็คือความลึกความคมชัดมากขึ้น
ใช่รูปนี้ก็ความคมชัดจะสูงขึ้นของฟูจิก็มาแก้เรื่อง
ครับ
Dynamic Range เป็นเรื่องการพัฒนาเซนเซอร์ที่เอามาเล่าให้ฟัง
อืม ครับผม
นะครับแต่ในคนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยที่เราใช้เนี่ยเราดูคุณภาพภาพเป็นหลักเลยถูกไหมฮะไม่รู้ว่าคุณเซนเซอร์อะไรคุณภาพคุณสวย
ใช่
resolution เยอะน้อยน้อยหน่อยถือว่าผ่านหมดเลือกใช้กล้องตัวนั้นได้เลยนะครับ
อืม ครับ ก็คือก็อย่างน้อยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยก็ต้องทราบในเรื่องจุด
ใช่ครับ
ปลีกย่อยพวกนี้ไปบ้างถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้กล้อง
ครับครับ
compact ทั่วๆไปอย่างผมเป็นต้นเงี้ยฮะก็เอาแค่ว่าถ่ายออกมาแล้วคุณภาพ
ครับ
ถูกใจเราก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็อาจจะมีความรู้นิดหน่อยในการเลือกซื้อนะครับ
ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นความรู้นะครับในเรื่องของการเอ่อพูดถึงเรื่องของเซ็นเซอร์และความละเอียดของภาพต่อไปก็คือว่าถ้าเกิดว่ากล้องละเอียดเยอะๆนะครับไม่จำเป็นสำหรับคุณผู้ชมที่จะต้องไปเลือกซื้อกล้องที่มีความละเอียดพิกเซลเยอะๆเอาแค่ที่เราต้องการจะใช้ก็พอ
เซนเซอร์ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับเลือกจากความใช้งานของเรานะครับแล้วก็เลือกเอ่อขนาด format ของภาพให้ถูกต้องด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ชวานมากเลยครับสำหรับความรู้ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ความละเอียดของภาพครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและนอกจากนั้นครับทางรายการเซียนกล้องเองก็มีกิจกรรมดีๆนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนั่นก็คือกิจกรรมแฟนเซียนกล้องคลับนั่นเองครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้ร่วมส่งภาพถ่ายคุณผู้ชมเข้ามาประกวดกันนะครับเพราะว่าเรามีของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับกติกาง่ายมากๆเลยนะครับแค่คุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันติชมรายการก็ได้นะครับแล้วก็ส่งรูปถ่ายส่วนตัวของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับเพื่อให้ทางทีมงานเนี่ยได้รู้จักหน้าตาของคุณผู้ชมกันบ้างและที่สำคัญครับอย่าลืมครับส่งภาพผลงานที่เป็นภาพถ่ายของคุณผู้ชมนะครับจะเป็นประเภทอะไรก็ได้นะครับส่งเข้ามาเลยที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณผู้ชมเองขออย่างเดียวครับอย่าผิดศีลธรรมก็พอนะครับสำหรับการส่งไฟล์เข้ามานะครับเราไม่จำกัดนามสกุลครับส่งเข้ามาได้ทุกประเภทของไฟล์หรืออาจจะเป็นภาพที่คุณผู้ชมนั้นไปอัดมาแล้วก็ได้นะครับก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับไม่จำกัดแค่เพียงหนึ่งผลงานเท่านั้นนะครับส่งมายิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับเราก็มีของรางวัลมากมายเป็นหนังสือดีๆนะครับที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพและการปรับแต่งภาพทั้งหลายนะครับที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมทุกครั้งที่เราออกอากาศนะครับก็อย่างนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไป และนอกจากนั้นครับเราก็มีรางวัลใหญ่ครับที่จะมอบให้กับผู้ชมนะครับนั่นก็คือเทปบันทึกรายการนะครับเซียนกล้องทุกตอนเลยครับเราจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ได้รับรางวัลของเรานะครับอย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับรายการเซียนกล้องศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ